สวัสดีนะคะเพื่อนๆ เลิกงานมาก็ มาเยี่ยมเพื่อนๆนะคะ ตามช่องต่างๆนะคะ ตามได้สักพักหนึ่งทุกคนตาม กลับมาถึงก็ ทานข้าวนะคะ ทานข้าวเสร็จก็ เนี่ยตามเพื่อนๆเนี่ยตามดูช่องเพื่อนๆคอมเมนต์ ตามนะคะ ก็จะได้พักหนึ่งทุกคนก็แบบเหมือนแบบว่า ดู ดูได้พักเดียวก็เดี๋ยวก็ง่วงนอนนะคะ เดี๋ยวก็ง่วงนอน นะคะทุกคน อาบน้ำนอนง่วงนอนอย่างเงี้ย มันได้ไม่เยอะเดี๋ยวนี้มันง่วงอ่ะ มันง่วงนะคะ ทุกคนแล้วก็บางทีก็ตื่นมาตื่นมาประมาณตีสามมาคอมเมนต์เพื่อนมาเยี่ยมเพื่อนช่องนั้นช่องนี้เนี่ยเสร็จแล้วก็นอนต่อนะคะ ทุกคน อืม ดูเหมือนว่าดูเหมือนว่ามันจะจะเงียบๆช่วงนี้นะเงียบๆเหมือนทุกคนก็จะเหมือนจะจะค่อนข้างท้อกันนะคะ ดูแล้ว เพราะว่า
นี่ท่าสบายเด้อค่ะนี่
เพราะว่าไม่
เจ้าสิเฮ็ดหยังเอาเฮ็ด
คือ แบบทำเยอะเราไปเยอะนะ เราไปเยอะนะ แต่แบบ กลับมาหาเราก็ไม่เยอะก็ไม่กี่บ้านนะคะ กลับมานะ ต่อให้เราไปเยอะแค่ไหนเราปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน แต่น้อยมากที่แบบเราจะได้กลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์เงี้ยไม่ได้ นะคะ กลับแบบว่าไปร้อยมายี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย ประมาณนั้น เพราะว่า มันเหมือนกับว่า อืมแย่งกัน แย่งกัน แย่งปลาช่อนกันเนี่ย เออโน่น โน่นโอ้ สามโลร้อยทุกคนทำไมจะไม่แย่ง <laughs> สามโลร้อยปลาช่อนสามโลร้อยแย่งกัน นะช่องเพื่อน คุณสำราญมา คุณสำราญมารศรีนะสามโลร้อยแย่งกันเลยอุ้ยใครจะไม่เอาเนาะโลละสามสิบห้าบาทสามโลร้อยใครจะไม่เอา ก็คือเหมือนกับว่า ประมาณว่ามันแบบมันอืดๆอะทุกคนเมื่อก่อนนี่รู้สึกว่าคนแบบมาเยอะ มันมันคงล้าแหละดูคิดว่าแม่เพชรคิดว่ามันเป็นแบบ ช่วงนี้มันน่าจะเป็นแบบว่าล้ากัน เหนื่อยล้ากัน เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าทุกคนก็ต้องการยอดก็แบบโพสต์วันหนึ่งเป็นแบบสิบสิบโพสต์สิบกว่าโพสต์อะไรอย่างเงี้ยในนี้มันมันต่างคนต่างตามกันไปกันมาเนี่ยมันเหนื่อยนะทุกคนเอาจริงมันเหนื่อยนะทำงานโซเชียลถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยนะ แบบแล้วเวลามัน อย่างอย่างเหมือนอะเต็มที่เต็มที่เนี่ยเราเรามีเวลาให้เขาแค่ชั่วโมงเดียวกับกับโซเชียลเนี่ยเพราะว่า เอ่อจากนั้นเราก็ทำงานบ้านเนาะทำงานบ้านบ้างทำงานเอ่อสวนทำไร่ทำสวนหรือทำอะไรก็ตามนะคะทุกคนเออมันก็เลยเหมือนช่วงนี้มันจะเป็นแบบว่าล้าๆนะคะเหมือนเหมือนเราเหมือนกันตัวเราเองเหมือนกันเราก็พยายามไปเท่าที่เราไปได้ ไปเท่าที่เราไปได้แล้วบางทีแบบไม่มีไม่ค่อยมีเวลาตอบเม้นต์แล้วบางทีเราต้องมานั่งไล่ตอบเม้นต์อย่างเงี้ย นะคะทุกคนอืมมันก็เหนื่อย มันก็เหนื่อยเหมือนกันมันก็เหนื่อยนะคะแล้วก็ต้องมีเวลาด้วยนะคะอย่างอย่างตัวเราเองเราอย่างอย่าง YouTube เนี่ยถ้าเราทำ YouTube ใช่ไหมถ้าเราทำคลิป เราทำลงไปแล้วเนี่ยเราโพสต์คลิปลงไปแล้วเราจะไปหาเพื่อนไม่ไปหาเพื่อนเลยไม่สนใจ นะคะไม่สนใจก็คือเหมือนกับว่าทำเสร็จแล้วก็ปล่อยเลยนะมันก็มีคนดูนะมันก็มีวิวมีอะไรนะทุกคนแบบ ไม่จำเป็นต้องแบบแลกกันไปแลกกันมาไงเพราะว่า อืม แต่เราก็ทำแต่ก็ทำนะคะอย่าง TikTok อย่าง TikTok เนี่ยก็ทำก็ทำทุกอย่างเลยทำทุกแพลตฟอร์มเขาเรียกทำทุกอย่างนะคะแต่ว่าเหนื่อยเหนื่อยบ้างเหนื่อยบ้าง เอ่อ เหนื่อยบ้างท้อบ้างแตกต่างกันไปนะคะทุกคนแต่แต่ขอบอกว่าเหมือนเหมือนอย่างไอตัวเนี้ยเหมือนอย่าง Facebook พี่มาร์คนี่รู้สึกว่าเราอะให้เวลาเขาเยอะมาก ถ้าเราอะให้เวลาเขาเยอะเหมือน ถ้าเราให้เวลา YouTube เยอะเหมือน เหมือนเหมือน Facebook เนี่ยถามว่าเราว่าเราเออมันมันน่าจะได้กว่านั้นนะหมายถึงหมายถึงเอ่อ YouTube นะแต่แต่คือด้วยความที่เราอ่ะเป็นคนแบบว่าเฮ้ยอยากเอาชนะ เป็นคนอยากเอาชนะพี่มาร์กไงเรารู้ว่าคือเขาแบบเหมือนเขาตั้งกฎเกณฑ์มาไม่ตายตัว คือมันขึ้นอยู่กับใจเขาว่าเขาอยาก เขาจะอนุมัติให้เราเมื่อไหร่ เขาพอใจที่จะให้ก็ให้ไม่พอใจไม่ให้บางทีเราทำแบบเออตามเป้าเขาเป๊ะแต่เขาไม่อยากให้เราเขาก็ไม่ให้อะไรเงี้ยซึ่งมันยิ่งแบบเออท้าทายความความ ความอดทนหรือความอะไรของเราไงเราเราก็เลยแบบว่าเออ พี่มาร์คจะแบบ มันจะเท่าไหร่เชียวมันจะสักเท่าไหร่เชียวเอาลองกันสักตั้งอย่างเงี้ยเชื่อไหมแบบลุยมาเนี่ยสองปีแล้วลุยมาลุยมาแต่ก็คือยังไม่ได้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 เครื่องมือทำมาหากินแค่ดาวนะคะทุกคนแต่แต่เราก็คือแบบเออเราแบบท้าทายระบบ เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าพี่มาร์คหรือ Facebook อ่ะมันจะยากแค่ไหนนะคะเพราะเราผ่านมาหมดแล้วนะในการลุยเราผ่านมาหมดแล้ว TikTok เราผ่านมาหมดแล้ว YouTube เราก็ผ่านมาหมดแล้วสองช่อง ช่องที่สามยังไม่ผ่านแต่ว่าผ่านมาแล้วสองช่องแล้วถามว่า แล้วแค่ Facebook แค่นี้ทำไมเราจะไม่ผ่าน เนี่ยมันท้าทายไงเราก็เลยแบบเหมือนทุ่มเทให้ให้ให้ Facebook เยอะที่สุดถึงแม้ยังไม่ได้อะไรก็ตามเพราะอะไร เราจะไฟท์ เราจะไฟท์กันกับพี่มาร์คว่าใครจะชนะ ใครจะเก่งไปกว่ากัน เราไม่ยอมนะคะเราไม่ยอม เพราะฉะนั้นเราทำไมเราถึงแบบเฮ้ยมันยังไม่ได้ได้อะไรแต่ทำไมเราถึงทุ่มเทเงี้ยก็คือมันท้าทายเราไม่เคยแบบ คือเราแบบไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเราจะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเพราะฉะนั้นเราก็เออมาสู้กันสักตั้งหนึ่งกับพี่มาร์คนะคะอ่าอย่าง YouTube เนี่ย มันยากแค่ไหนเคยลุยมาแล้วหกเดือนเต็ม ลุยมาตลอดยี่สิบสี่ หกเดือนเต็มถึงผ่าน ก็เคยมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้น ตัวนี้เราก็คือเราก็ไม่ท้อเราก็เล่นไปเรื่อยๆคือใดๆแล้วเราเล่นโซเชียลอยู่แล้วนะคะ คือเราเล่นโซเชียลอยู่แล้วเราเล่นออนไลน์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันมันมันชิลมากๆสำหรับการที่เราจะทำไอ้พวกนี้เข้าใจไหมคะคือเราเป็นคนที่ทำออนไลน์อยู่แล้วเราเป็นคนชอบทางด้านนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะโพสต์จะคอมเมนต์หรือจะอะไรเงี้ยเราเราเราโอเคเราไม่ได้แบบ เราไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะทุกคนอ่ะก็เป็นกำลังใจนะคะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะอ่าอย่างน้อยนะคะยังไม่ได้อะไรก็ทักทายกันรู้จักกันส่งพลังบวกให้กันนะคะทุกคนถ้า ตก ขาดตกบกพร่องยังไงนะไม่ได้ไปบ้านไหนก็ขออภัยด้วยก็เม้นมาเราพยายามที่จะกลับไปกลับไปในโพสต์เก่าๆที่เราแบบ ยังไม่ได้ตอบเม้นแหละเพราะว่าเราจะไปเก็บตกตามหาเพื่อนๆที่เขาแบบคอมเมนต์เรามาแล้วเรายังไม่ได้ ไปตามเขานะคะยังไงนะคะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพชรด้วยนะคะอ่าเพราะว่าเดี๋ยวคือจะเอาลงช่อง YouTube ด้วยลงทางช่อง YouTube ด้วยลงทางเอ่อ TikTok ด้วยลงทาง เอ่อ เฟซบุ๊ค ด้วยยังไงฝากกดติดตามนะคะเพื่อนเต็มนะคะทางทาง Facebook นี่คือเพื่อนแม่เพื่อนแม่เพชรเต็มแล้วนะคะจะรับแอดไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าใครนะคะอยากเป็นเพื่อนกับเราก็กดติดตามนะคะแล้วก็คอมเมนต์ไว้แล้วเราจะไปกับไปติดตามคุณกลับก็ปฏิสัมพันธ์กันเหมือนเป็นเพื่อนทั่วๆไปเพียงแต่เราแอดรับแอดไม่ได้นะเพราะว่าเพื่อนมันเต็มนะคะ กราบขออภัยทุกท่านด้วยนะคะสวัสดีค่ะ